สวัสดีครับ จากบริษัทอิโตกินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทางอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ เจ้า Dial Caliper Gauge นะฮะ ของ Peacock ญี่ปุ่นนะครับ รุ่น แอล เอ สิบเก้า พี นะครับ แอล เอ หนึ่งเก้า พี นะครับ ก็อยู่ที่ Resolution อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สองตำแหน่ง นะครับ สามารถวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร ห้า เซนติเมตรนะฮะ Resolution อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะ มา unbox นะฮะ ใน กล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ มีตัวเครื่อง มี ใบ warranty มาให้นะครับ จากญี่ปุ่น นะฮะ แล้วก็ มี สเปค การ packing นะครับของญี่ปุ่นติดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องฮะ ตัวนี้ไม่มีไม่มีใบ cer มาจากโรงงานนะครับ ต้องส่งสอบเทียบเพิ่มเติมหากลูกค้าต้องการนะครับ มีตัวปลอก protect กันมือเปล่ากระแทกกันมาให้นะครับ นี้ เป็นวัสดุ มีเนียมน้ำหนักดีนะครับ ตรงนี้มีบอกช่วง length ของเขานะครับ ศูนย์ถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็บอกโมเดลของรุ่นนะฮะ เป็นหน้าปัดของ dial นะครับ ทีนี้เราลองมาดูการทำงานของมันนะฮะ เอามือจับที่ ชุดเกียร์ตรงนี้นะฮะ ยกขึ้น นี่เอาตัว protect ออก ปากตัวนี้จะมาชนกันนะครับ ศูนย์นะฮะ แล้วก็ยกออกแล้วก็ วางเท่านั้นเอง นะฮะ Peacock นะครับ Dial Caliper Gauge โอเคนะครับ สนใจติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ สาม ห้า สี่ ถึง หก นะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ